You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ U ยี่สิบเอ็ด X World Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เย่เย่เย่ก็โอ้โหในตอนนี้นะครับผมใน อี พี นี้เป็นอีกหนึ่งชาติที่ต้องบอกว่าผมมองว่าเขาเก่งนะพวกเขาเก่งนะครับแล้วก็มีนักเตะที่น่าสนใจเยอะในทีมเหมือนกันนะแต่ว่าหลายคนไม่ค่อยพูดถึงว่ามันอาจจะดูเป็น underrated underdog ไปหน่อยหนึ่งนะครับก็คือประเทศโมร็อกโกนั่นเองนะครับผมโดยประเทศโมร็อกโกเนี่ยผมมองว่าเอาจริงๆเนี่ยพวกเขาถึงเป็นถึงแบบดีกรีแชมป์จากแอฟริกาเลยนะซึ่งผมมองว่าเฮ้ย หลายคนอาจจะมองข้ามไปนิดนึงแล้วเอาจริงๆเนี่ยนักเตะดีๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแบบฮาคิมซีเยกใช่ไหมเอ่ออัสลาฟฮาคิมี่รวมไปถึงเด็กคนนี้ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะฮะนั่นก็คืออับเดเอลซาซูรีนะครับผมซึ่งคนนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนบอลสเปนหรือว่าเป็นแฟนบอลบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเขาเป็นเด็กของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคทุกคนโมร็อกโกนะครับโมร็อกโกอับเดเอลซาซูรีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ผมสนใจนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าตอนแรกมันมีทั้งแบบอันซูฟาติใช่ไหมที่แบบเปรี้ยงๆขึ้นมาแต่อยู่ๆเนี่ยเด็กคนนี้มันก็พุ่งขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งแบบเฮ้ยน่าสนใจมากๆแต่ก็ปัจจุบันก็ดูเหมือนจะเงียบไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ติดทีมชาติโมร็อกโกมาลุยฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยนะครับผมและเรามาดูประวัติของเขากันดีกว่านะครับทุกคนนะก็ ชื่อของเขานะครับชื่อเต็มๆเลยนะชื่อเต็มๆชื่อว่าอับเดซามัสนะครับเอลซาซูรีนะครับผมหรือว่าเรียกย่อว่าอับเดเอลซาซูรีนั่นเองนะครับผมเขาเป็นคนโมร็อกโกนะครับผมแท้ๆเลยทั้งคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวโมร็อกโกแท้ๆเลยนะครับผมแต่ว่าเขาเกิดในประเทศสเปนนะครับเกิดและโตที่ประเทศสเปนซึ่ง มันก็ไม่แปลกนะมันก็เดินทางอพยพย้ายกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็โอ้โหเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพราะว่ามันก็ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเมืองที่เขาอยู่คือเมืองเอลเช่นะในประเทศสเปนนะครับผมเขาเนี่ยนะครับเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆก็จริงนะครับแต่ต้องบอกว่าอาชีพฟุตบอลของเขาจริงเนี่ยนะครับเริ่มตอนอายุเขาเจ็ดขวบนะครับเพราะตอนเจ็ดขวบนะครับผมเขาเนี่ยเที่ยวเดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับหลายสโมสรมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรที่ชื่อว่าเปรยาอิลีซิตาน่านะครับผมหรือปาโลอิเกเซียนะครับหรือว่าเคลเม่นะครับผมหรือว่าโพเมลัสเอลเซ่นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่ามีหลายทีมที่เขาไปแต่ว่ามีเพียงแค่เอลเช่ทีมเดียวที่เป็นทีมใหญ่ในประเทศไอในเมืองบ้านเกิดของเขาเนี่ยนะครับที่สนใจแล้วก็ติดต่อให้เขาไปทดสอบฝีเท้าแล้วก็เฮ้ย พอไปทดสอบเนี่ยโอเคในช่วงแรกมันก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักแต่ก็ไปครั้งที่สองจนทำให้ครั้งที่สองเนี่ย มันเรียกว่าไงมันเกิดเกิดความประทับใจในทางเอลเช่แล้วก็รู้สึกว่าโอเคก็เลย พอใช้ได้กันเลยโอเคเอาเด็กคนนี้เข้ามาอยู่ในสโมสรกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่เอลเช่เนี่ยนะครับผมในช่วงแรกเขาก็อยู่ในสำรองนะครับเป็นสำรอง academy ของเอลเช่นะครับแต่ว่าพอในปี สองพันสิบหก นะเขารู้สึกว่าเหมือนกับว่าเอลเช่เนี่ยอยากที่จะให้เขาออกไปเพิ่มประสบการณ์มากขึ้นนะครับผมจนกระทั่งเขาได้ออกไปยืมตัวกับสโมสรที่ชื่อว่าเฮลคูเลสนะครับผมที่และที่เฮลคูเลสเนี่ยเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นฟุตบอลอาชีพจริงๆจังๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆด้วยนะครับเพราะว่าที่เฮลคูเลสนะเขาเล่นลงเล่นไปทั้งหมดนะครับสี่สิบหก นัดเลยนะครับยิงไปได้เจ็ดประตูกับอีกสิบห้าแอสซิสต์นะครับไม่น้อยเลยถือว่าเยอะมากๆเลยกับเด็กเพียงแค่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วด้วยฟอร์มแบบเนี้ยมันมันมันดีเกินไปมันดีมากๆนะครับทำให้แบบมีหลายทีมรุมแจเออรุมจีบนะครับจนกระทั่งเป็นยักษ์ใหญ่ของลีกสเปนอย่าง เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับได้ตัวเขาไปครองซึ่งตรงนี้ผมขออภัยจริงๆคือผมพยายามหาข้อมูลมาแล้วว่าแบบเอ้ยได้แบบซื้อไปค่าตัวเท่าไหร่หรือว่าเป็นการเซ็นสัญญาอะไรมันไม่ได้มีการเปิดเผยเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นก็เอ่ออัปเดตเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาจนได้นะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าที่บาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ในช่วงแรกก็ไปเริ่มต้นกับบาร์เซโลนาเบก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ลงเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาบีนะไปถึง ยี่สิบ นัดแล้วนะครับยิงไปได้สามประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะครับเขาก็ได้รับโอกาสขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นนะครับผมโดยซาบี้นะครับซาบี้เนี่ยเป็นคนให้โอกาสเขานะครับขึ้นมาฝึกซ้อมทีมชุดใหญ่มากขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่า มันไม่ใช่แค่ให้โอกาสขึ้นมาซ้อมเลยแต่มันให้โอกาสเดบิวต์ในลีกเลยแหละนะครับเพราะว่าเกมที่เกมแรกที่เขาได้ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาเลยนะครับคือเกมที่บาร์เซโลนาเจอกับสโมสรโอซาซูน่านะครับผมแล้วก็เสมอกันไป สองสอง นะครับผมจนกระทั่ง จนกระทั่งนะครับผมเขาก็ได้รับโอกาสลงเล่นให้กับบาร์ซ่าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาก็สามารถทำประตูให้กับบาร์เซโลนาได้ด้วยหนึ่งประตูนะครับผมซึ่งในวันนั้นนะครับเจอกับสโมสรที่ชื่อว่าราโยบาเยกาโนนะครับผมแล้วเขาก็เป็นคนยิงประตูได้ในเกมนั้นนะจบเกมบาร์ซ่าชนะไป สองหนึ่ง นะครับผมซึ่งโอ้ถือว่าเป็นเป็น dream debut นะเป็นเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆของเด็กคนนี้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าพอในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยบาร์ซ่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยซื้อนักเตะมาเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นอย่างโอบาเมยองเมมฟิสเดอปายเดมเบเล่อะไรก็ยังอยู่ฟอรันตอเรสโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็เข้ามาทำให้ตัวรุกเนี่ยนะครับมันเยอะมากแล้วโอกาสของอัปเดตเนี่ยมันก็น้อยลงทำให้บาร์ซ่าก็ตัดสินใจปล่อยอัปเดตเนี่ยออกไปยืมตัวแล้วกันนะครับและในฤดูกาลนี้นะเขามีปัญหาการบาดเจ็บติดตัวด้วยนะครับผมทำให้ในฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้นะเขาลงเล่นไปเพียงแค่สามนัดเองนะครับกับสโมสรโอซาซูน่านะครับผมเล่นแค่สามเกมเองแต่ว่าตอนนี้ร่างกายก็คือกลับมาฟิตเต็มร้อยแล้วแล้วก็ติดทีมชาติโมร็อกโกมาด้วยนะครับผมสำหรับ ในนามทีมชาตินะฮะก็อย่างที่ได้บอกไปว่าเขาเป็นคนโมร็อกโกแท้ๆเลยแต่ว่าเกิดและโตที่สเปนนะครับแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจนะครับเลือกที่จะลงเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกนะครับผมแล้วก็เล่นตั้งแต่ชุด ยู สิบแปด แล้วนะครับ ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด ติดมาแล้วทุกชุดเลยนะครับผมจนกระทั่งทีมชาติชุดใหญ่นะเขาเรียกอัปเดตเนี่ยให้ไปติดทีมชาตินะครับในรายการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับแต่ว่าอัปเดตปฏิเสธตอนนั้นเพราะต้องการให้เหตุผลว่าต้องการโฟกัสไปที่สโมสรบาร์เซโลนาก่อนซึ่งถือว่าเป็นความห้าวหาญมากนะห้าวหาญมากกล้าปฏิเสธติดทีมชาตินะครับผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ในปีต่อมานะครับก็ โค้ชคนเดิมนะครับผมทีมชาติโมร็อกโกคนเดิมก็ยังติดต่อมาที่อัปเดตอยู่แล้วก็ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยในครั้งนี้ อัปเดตก็ตัดสินใจติดทีมมาด้วยเรียบร้อยก็คือในรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับผมแล้วเขาก็ได้ลงเล่นให้กับโมร็อกโกไปแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับเขาก็ติดทีมฟุตบอลโลกครั้งนี้มาด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้โอกาสลงสนามเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะผมเชื่อว่าอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีแบบนี้นะครับมันยังสามารถเติบโตไปได้อีกเยอะมากๆในอนาคตนะครับยังเก่งไปได้อีกเยอะมากๆไม่ต้องห่วงเลยแล้วผมเชื่อว่าเด็กคนนี้มันมีของถึงขั้นซาบี้ให้โอกาสขึ้นมาเดบิวต์ลงสนามให้กับบาร์เซโลนาเนี่ยแล้วก็ทำประตูได้แล้วด้วยเนี่ยผมมองว่าเด็กคนนี้นะคือแบบเลวานมันก็แก่ขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วก็แบบเดอปงเดอปายมันก็ไม่ใช่ว่าดีอย่างต่อเนื่องอ่ะผมมองว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่นะกับบาร์เซโลนาในอนาคตนะครับผมถ้าหากว่าเขาแบบ แก้ปัญหาการบาดเจ็บให้มันหายขาดได้แล้วก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เนี่ยผมมองว่าเด็กๆคนนี้ไปได้ไกลเลยแล้วก็อาจจะเป็นตัวเทพของโมร็อกโกในอนาคตก็ได้นะต่อจากฮาคิมี่ต่อจากฮาคิมซีเยกก็เป็นได้นะครับผมก็น่าเอาใจช่วยน่าติดตามเหมือนกันนะสำหรับอับเดเอลซาซูรีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประวัติของอัปเดตนะฮะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะฮะกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะหรือ จะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์เนี่ยจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ